Beautiful view.
COVID, yes or no?
มาเด้อจ้ามากินข้าวแลงนำนางจ้าทุกคนนะตำบักหุ่งกับไก่ย่างเนาะจ้าเนาะ มาแซ่บๆนำกันจ้า นี่นะคะทุกคน อันนี้สภาพตอนนี้นะ ที่ยังไม่ใส่ fireplace เตาผิงนะคะทุกคน เตาผิง นี่อาทิตย์ที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้วให้เขามาใส่ไอ้ตัวนี้นะ แหย่ท่อลงมาจากข้างบนนะคะทุกคน ให้รถเขามาทำ ตรงเนี้ยมันเป็นช่องเล็กมากเลยนะ นี่ทำความสะอาดเลยไปเวอร์ จ้า นี่นะคะ ผลงานการทาสีของเราสองคน <laughs> Oh, that's good. Very good.
It's just where it had the dirty sheet last time.
Yeah, yeah. นี่นะตอนตอนเย็นตอนบ่ายนะคะ วันนี้นางไปทำงานแล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายฮะตอนเช้านี่ละมั้งเดี๋ยวเขามา ใส่เตาผิงให้นะ ตรงนี้นะ แล้วก็จะ เสร็จสมบูรณ์นะคะทุกคน ตอนนี้ก็ยังเป็นห้างๆอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวมารอดูกันค่ะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นางจะมา อัดคลิปเล็กๆนะคะทุกคน ให้ที่บ้านดูนะ แล้วก็ให้ให้ที่ให้ให้แม่ได้ดูด้วยนะคะทุกคน นี่วันนี้เขาจะ เขาจะมาใส่เตาผิงค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เตรียมตัวไปทำงานก่อนนะคะทุกคนอากาศจะเริ่มเย็นแล้วนะ เริ่มเย็นแล้วนางต้องใส่เสื้อ แขนยาวด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน นี่ เตาผิง เสร็จแล้วค่ะ จะบอกว่าติดตั้งนานมากประมาณ เจ็ดหกชั่วโมงกว่านะคะทุกคนหกชั่วโมงกว่าเนาะรอให้ไอ้นี่มันอะไรมันแห้งด้วย นี่นะ เสร็จเรียบร้อย นะคะทุกคน ฉลองเตาผิงใหม่นะคะ นี่เลย โอ้
I haven't got any kindling, so
Yeah, it's okay.
I hope it will start. We'll see.
ใส่ไวน์แดงเข้าไปนะคะทุกคน <laughs> Yes, good. ฉลองเตาผิงใหม่ค่ะทุกคน <sighs> สวย อันนี้แบบเรียบๆนะคะทุกคนแบบเรียบง่ายไม่ต้องแบบว่าไม่มีอะไรเยอะมากนะ แบบ detail ของเขานะ ตรงช่วงนี้นะ มันก็จะมีหลายลูกเล่นเยอะแยะมากมาย นี่ก็จะเป็นสไตล์แบบ สมัยเก่านะ นี่ค่ะทุกคน มาค่ะทุกคนมากินส้มกับนางเด้อ มากินแอปเปิลนะคะทุกคน แอปเปิลแคระนะ แอปเปิลแคระตัวนี้ค่ะทุกคน คือแอปเปิลแคระนางก็จะแกะผ่าอย่างนี้นะ แล้วเอาเอาเม็ดมันออกนะคะ นี่นะ นี่ค่ะทุกคน เม็ดมันออก อร่อยมากค่ะทุกคน หวานกรอบนะ หวานกรอบ จิ้มกับพริกเกลือนะคะ
Me. You wanted to call
All he did was grunt
นี่ค่ะทุกคน
and take off.
I think just to get through day one in that heat,
ราคารวมนะคะ ทุกคนจะบอกว่าราคารวม
I was happy with that result.
He pushed really hard.
ทั้งตัวนี้นะ ตัว นี้ข้างบนนี้แล้วก็แผ่นอัน
He got a big gap on me, fifty-five minutes.
นี้
I never really got that time back.
แล้วก็ อันนี้ นะ ตรงช่อง นี้
Even though I had an hour and a half lead,
พื้น นี้นะคะทุกคน
all it would take was for me to have
ก็ รวมแล้วหนึ่งแสนแปด
four person say now error, and that, that uh, lead could be diminished to nothing.
หมื่นนะคะ นี่ หนึ่งแสนแปด หมื่นค่ะทุกคนสำหรับเตาผิง
I said to people I was going to win it. I needed to, I needed to back that up.
ฉลองเตาผิงใหม่ค่ะทุกคนจัดเลยวันนี้ไอ้ ก็จะ
And I was quite happy to say the better man won,
นี่นะ คะจะบอกว่าอุ่น มากเลยนะคะทุกคนอบอุ่น
and he went into the castle first
บ้าน
and, you know, took the victory, and that was quite fitting.
แบบร้อน ดีมากเลยอะ
Signed up and with the intention of going in and winning this race.
ในบ้านนะคะ
And it rained almost every day. It rained pretty dry, but the ground was mud.
ร้อน มากเลยตอนนี้
So just,
อบอุ่นบ้าน
just keeping on your feet
มากเลยค่ะทุกคนบ้านอบอุ่นเลยนะ
was a problem. So everything about it wasn't very good.
ตอนนี้นะ นี่
Physically, it was demanding.
จะบอกว่า พวกนางก็จะพากันปิดอันนี้ไว้นะ ปิดเอ่อ
Everything was definitely silent,
ปิดฮีตเตอร์ไว้ค่ะทุกคน แล้วก็
and sound, any sound talking anyway, used to carry
ลอง ของใหม่ค่ะ ทุกคน พากันปิดฮีต
away.
เตอร์ไว้ไม่ต้องไอ้
So we were finished up being trained
นี่เนาะ ใช้
to keep your mouth shut,
แล้วก็เลยพากัน
quiet, use sign language to do out,
ฉลอง เตาผิงใหม่เลย
you know, you want a cup of tea or a cup of tea or you want a smoke.
จุดไฟแทนค่ะทุก คน มีเป็ดด้วยค่ะทุกคน มีเป็ด ว้าว สวยมากเลย
It's a beautiful house now. Yeah.
Pretty house. มากินข้าวนางจ้าทุกคน นั่งหนึ่งปลาจ้าหนึ่งปลา หนึ่งปลาตัวหนึ่งกินผู้เดียวไอ้ไอ้กินสเต็กแล้วจ้าเนาะ
The rest is easy then.
อันนี้ ผักลวกนางจ้าทุกคน กับแจ่วบองจ้า
Take care, Zoe. Keep going.
นั่งได้ แจ่วบองมาพร้อมค่ะ แซ่บๆจ้าทุกคนมาเด้อมันแซ่บน้ำนาง